เบื่อมากเลยตะลุงหนีไปเที่ยวไต้หวันอารมณ์เสียนี่ซ้อมร้องเพลงมา3 อาทิตย์แล้วนะ
พี่เสิร์ชแอบตรงนี้น้องแนนจะเห็นพี่เสิร์ชไหมนะ
ดูไม่ออกเลยคนกับเสาอะเหมือนกันเลยพี่เจิด
ฉันไปเที่ยวไต้หวันมากับเฮียมิวสองเฮียนะเขาบอกว่าข้ออย่างหนึ่งที่ห้ามไป
ค่ะ น้องมิสิก ดีเนาะ คือ
คนแก่แก่มากๆห้ามไป
ไว้แล้วเมื่อไหร่จะได้ร้องเพลงซ้อมมา 3 อาทิตย์แล้ว
อันนี้อดไปเลย ได้ ให้เกียรติดีกว่ากับเพลงของไต้หวัน
เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ไต้หวัน เขาเป็นของคนอื่น
ไป แนนเดินไปให้รถชนตายไปอารมณ์เสียนี่ของฉันดี
นะมา
หนีเห่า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 ห้องห้อง
เกี่ยวอะไรกับไต้หวันข่าวใกล้ๆ
เนี่ย ก็หนีเห่าไง
กวานหนิงกวานหลิง
วาหนิงกวาหลี
หน้าไม่ได้อะเสียงได้นะแต่หน้าไม่ได้คนเนี้ย
สวัสดีค่ะ ไว้แล้วมีบางคนนะคะเขาหนีไปเที่ยวตลาดปลาของ
เจอปลาน่ารักตัวหนึ่งแบบน่ารักมากเลยประเสริฐน่ารักน่ารัก
นึกว่าปลาชี
เข้าตัวแล้วค่ะ
แหละ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณแนนบรรยากาศที่เข้ามาที่ร้านนี้เหมือนอยู่ไต้หวันเลยอ่ะ
ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งร้านเด่นมาก
เหมือน
คือชั้น2ค่ะจะเป็นแนวโรงเตี๊ยม
เนื้อกำลังจะบอกว่าเหมือนโรงเตี๊ยมที่เห็นในหนังในซีรีส์อ่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าชั้นล่างก็จะเป็น modern นิดนึงเป็นจีน modern นิดนึงค่ะตอนที่เราเริ่มเปิดเนี่ยด้วยละแวกเนี้ยค่ะก็มีอาหารต่างๆกันไปเราก็เลยเลือกให้มันดูมีความแบบ
ครับ
unique นิดนึงก็เลยเป็นไต้หวันเพราะคนไทยก็รู้สึกว่าชื่นชอบอาหารประเภทนี้ด้วยเป็นแนว
จริงจริง
street food อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเป็นที่เซตอาหารก่อนค่ะเป็นชุดข้าวหน้าหมูตุ๋น
อ๋อ
Mah moji ค่ะแต่เราเนี่ยมาปรับให้เข้ากับคนไทยเราเติมหมูสับเข้าไปเวลาทานนะคะมันจะไม่เลี่ยน
ใช่
ค่ะ
ค่ะมันจะผสมผสานกันกลมกล่อมมากแล้วนั่นก็จะตุ๋นสมุนไพรประมาณ5อย่าง
อย่างเงี้ย
ข้ามคืนค่ะแล้วค่อยมาเสิร์ฟ
ว้าว
แล้วก็เซตนี้จะเป็นชุดข้าวมันไก่ไต้หวัน
โอ้
อุ้ยแปลก
ค่ะ
ย
อ่ะ
มันจะเป็นข้าวหอมมะลิค่ะจะไม่ใช่ข้าวที่ไปหุงกับน้ำมันเหมือนนะ
ไม่ใช่ข้าวมันเหรอ
ใช่ค่ะส่วนตัวไก่อันนี้ค่ะเราจะไปต้มกับซอสเคี่ยวให้มันเข้าเนื้อกัน
มันเหมือนไก่ฉีกเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นไก่งวงฉีก
เจียว
มาในเซตยำแตงกวากับซุปเช่นเดียวกัน
โหดีจังเอ้า บอกทีละชามทีละชาม
อร่อยพี่โดมันเหมือน
ไม่รู้ไม่สนใจฉันกลับมาที่ชามแรกฉันกินของฉันแล้ว
อร่อยมากเลยคุณแนน มันหวานหวานหอมเจียวอ่ะ
ผมชอบ
ค่ะ
ไก่ก็ปรุงรสมาดีมากพี่เสิร์ช
ดีเลยครับดีมากเลย
อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิก็เลยไม่เลี่ยนเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมนูคือข้าวมันไก่ไต้หวัน
ข้าวมันไก่ไต้หวัน
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
อันนี้หอมหมูตุ๋นหอมมาก
ถามแอบถามคุณแนนครับว่าเซตนี้เท่าไหร่ครับเซตนี้
ค่ะ 139เองค่ะ139 บาท
ไม่แพงเลย
ราคาจับต้องได้
แล้วเรามีช่วง happy hour กลางวันกับช่วงเย็นแถมโมจิ1ลูกไปเลย
ค่ะ เฮ้ยอุ๊ยอันนี้ยำแตงกวาเหรอคะ
ค่ะ ค่ะแตงกวาญี่ปุ่นแล้วก็ตัวน้ำยำเนี่ยจะเป็นสูตรของทางร้านเราเองค่ะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะจะเป็นตัวนี้ค่ะ
อร่อย จะบอกน้ำอร่อยอะค่ะ
ค่ะใช่ใช่เป็นพริกแห้งค่ะเรามาปั่นค่ะแล้วเราก็มาผสมกับน้ำมันเอามารวมกับเครื่องเทศต่างๆที่เราทอดกับน้ำมันให้มันมีกลิ่นแล้วก็ค่อยเอามาคลุกเคล้ากันแล้วผสมกับซอ
ค่ะ ค่ะ
เราเคย
ค่ะ
สทางร้านเราเหมือนกัน
เห็นอย่างเงี้ยแค่ฮ่องกงเนาะที่ชอบกินแบบพวกไอ้น้ำมันปีปิ๊กปิ๊ก
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อย่างนี้คุณแนนเรียกซอสอะไรอ่ะมีชื่อบอกมาหรือว่าเป็นของเราเอง
ก็เป็นสูตรน้ำจิ้มของเราเองน้ำจิ้มเผ็ดคือจริงๆมันทานกับอะไรก็ได้แหละพี่แนน
อร่อยมากอะ
ของทอดเบะหมี่เกี๊ยวเป็นน้ำสลัดแบบเผ็ดก็ได้ค่ะ
ค่ะ มีทำขายด้วยถ้าชอบ
ใช่ค่ะอันนี้129 บาทค่ะน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มอเนกประสงค์รสเผ็ดค่ะ
โอเคนะ และอันนี้คืออะไรครับแนน
ตัวนี้เป็นโอเด้งค่ะจะเป็นเนื้อปลา
คือน้ำซุปเลิศอ่ะ
ค่ะ
เออเฮ้ยมันเป็น
happy อ่ะ
อาหารไต้หวันที่มีความเป็นไทยอ่ะคุณแนนตั้งใจแบบนั้นไหมคะ
ค่ะ ตั้งใจแบบนั้นค่ะค่ะ
เนอะคือรสชาติมันถูกปากคนไทย
ให้กินง่าย
คือแรงบันดาลใจคืออาหารไต้หวัน
อืม
วัตถุดิบหลัก ingredient ต่างๆเรานำเข้าค่ะแต่เวลาเราปรุงเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงรสชาติที่มันจะถูกปากคนไทย
มาจากไต้หวัน สไตล์ที่คนไทยจริงอ่ะตัวต่อไปค่ะ
กินได้ก็ไม่ได้
เป็นตัวปอเปี๊ยะกุ้ง
เปีย ค่ะ
ค่ะข้างในจะเป็นเนื้อกุ้งตัวนี้จะทานกับน้ำจิ้มเผ็ดของทางร้านเรา
นี่ ปอเปี๊ยะกุ้งไต้หวัน
พูดยังไม่จบอันนี้ด้านในมีอะไรครับข้างใน
ด้านในจะเป็นเนื้อกุ้งค่ะแล้วก็ผสมพวกผักต่างๆแล้วห่อด้วยฟองเต้าหู้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในค่ะ
คุณผู้ชม
น้ำจิ้มอร่อยมากพี่โจ
ผมกินแบบมากแนน ไอ้เป็นกลุ่มแห้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
เออ
แล้วก็ทอดห่อด้วยฟองเต้าหู้ทุกคุณ อร่อยมากแล้วกุ้งแบบเต็มปากเต็มคำมาก
คุณผู้ชมเป็นอาหารไต้หวันที่เหมาะแล้วก็ถูกปากคนไทยอร่อย
เฮ้ยอร่อย พีคอะ ไอตัวฟองเต้าหู้มันนุ่มแล้วมันกรอบนิดๆอร่อย
ค่ะ
ชอบความเป็นแห้วอ่ะกรุบกรุบกรุบ
อร่อยมากกุ้งคือกินสัมผัสกุ้งเนื้อกุ้งแบบสู้ลิ้นดิฉันมากนะคะคุณมันแบบเยอะอะ
เด้งใช่ไหมคะอันนี้จะเป็น
โรตีปะ
ค่ะโรตีแต่ว่าเราจะทำเป็นโรเป็นโรตีต้นหอมแล้วก็ใส่ไข่แล้วทำเป็นโรแล้วก็หั่นทานพอดีคำ
โอ้พิถีพิถันเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ
น้ำจิ้มชอบเผ็ดแบบสะใจเป็นไงพี่สดเป็นไง
มันมีหลายชั้นอ่ะเนาะมีทั้งแป้งโรตีมีทั้งไข่
อย่าหาว่าพี่แนนตะกะนะเดี๋ยวกัดแล้วไม่เหมือนแนนไปทั้งคำนะ
แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ
คือตัวต้นหอมอะค่ะจะอยู่ในแผ่นโรตีอยู่แล้วค่ะทานไปมันจะมีกลิ่นเบาๆ
อ๋อ
อ่ะหนึ่งอย่างที่คุณแนนมาถึงนี่ปุ๊บบอกอยากทานอยากทานให้แนนจัดเลยเต้าหู้เหม็นลองกินดู
อร่อย
กลิ่นมันจะแรงค่ะแม่แต่ว่าพอทานไปกลิ่นมันจะ drop
เข้าปากไม่เหม็น
ทำไม
ลงค่ะ
พี่เคยทานที่ไต้หวันไม่เหม็น
เต้าหู้เหม็นถึงเป็นของเด็ดที่ไต้หวันนะเพราะคนชอบกิน
เต้าฟู่
เขาทานกันใช่ค่ะเขาทานกัน
เต้าฟู่
อืม
บางทีก็เป็นของทานเล่นบ้างบางทีก็เป็นซุปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต้าฟู่ จริงๆอ่ะเต้าหู้มันไม่เหม็นนะ
อันนี้
มันแรงเพราะกลิ่นตัวยีสต์
ใช่ค่ะ
แต่มันมีประโยชน์ใช่ไหมคะ
ใช่
อร่อยใช่ไหมล่ะ
มันมีเอกลักษณ์ของมันไม่เหม็นมากน้องแนนบอกว่าร้านนี้จริงๆเนี่ยของขนมหวานก็ต้องยกให้โมจิก็ชื่อเขาไง
โมจิค่ะ ค่ะ
Mah moji
ใช่
หมาโมจิ
เราจะมีไส้ signature 2ตัวค่ะเป็นถั่วคั่วกับถั่วคั่วแล้วก็งาดำคั่วแป้งเราจะนึ่งสดใหม่ทุกวันค่ะพี่แนน
ครับ
ค่ะ
ใช่มันก็จะนึ่งแบบนุ่มเหนียวแล้วข้างในก็จะเป็นไส้เราก็จะคั่วเองปั่นเองด้วย
อ๋อเหรอ
nature ขนมค่ะพี่แนนพอเราหยิบขึ้นมาแล้วเราเปิดเปลือกแล้วเรากัดได้เลยคือพี่แนนแค่เปิดตรง
มือฉีก
เปิดอย่างนี้เอาแล้วกัด
นี้ค่ะแล้วก็ทานครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ตามไป
ครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
อร่อยพี่อยากให้ดูดิมันนุ่มมันแบบนิ่มแล้วแบบไส้ไม่หวานอะอร่อยพี่เสิร์ชดูดู
เฮ้ยมันเหมือนแตงเมเหมือนกันเนาะ
ดู
ดูมารยาทมัน มือหก
อันนี้จะเป็นชาเขียวมะลิค่ะ
ชาเขียวมะลิ
ค่ะ
ค่ะขอคารวะค่ะหนึ่งจอก
ข้าขอ คาเฟ่
บางโกง น้องกินแบบนี้
ต้องมีเสียง
นอกเหนือจากนี้แล้วมีอะไรอยากแนะนำแควนๆอีกบ้างไหมคะ
ก็จะเป็นของทอด signature เราอะค่ะจะเป็นสี่สหายลูกชิ้นปลาหมึกค่ะปอเปี๊ยะกุ้งไก่ทอดไต้หวันค่ะแล้วก็เทียนปุระปลาค่ะก็จะจิ้มกับน้ำจิ้มสูตร
สี่กระทะค่ะ
เมื่อกี้น้องแนนพูดไม่ผิดนะเทียนปูระ
เด็ดของเราเนี่ยแหละค่ะ ค่ะมันเหมือนเฟรนช์ฟรายค่ะแต่ว่าเป็นเนื้อปลาด้านใน
เป็นปลาเส้นๆอย่างเงี้ยเหรอโอ้เฮ้ยคุณมาเหอะคือไม่ว่าคุณจะอยากจะมาได้งานภาพหรือคุณอยากจะได้ความอิ่มอร่อยเหมือนคุณแบบไปเช็คอินที่ไต้หวัน
ใช่ค่ะ ตอนนี้มันมีรถไฟฟ้าตรงโรงพยาบาลตากสินชายเดินมาประมาณ 100-200 เมตรก็ถึงแล้วค่ะเราก็จะอยู่ใกล้ๆไอคอนไม่ถึง1กิโลจากไอคอนก็แวะมาทางเราได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บอกเลยนะฮะว่าไต้หวันเนี่ย
อืม
ที่เที่ยวเยอะ
อืม
คนน่ารักอาหารอร่อยแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มีเวลาไปไต้หวันที่นี่เมืองไทยก็มีเหมือนกันนะครับอ่ยู่ที่แถวแถวถนน
อืม ค่ะ ใช
สมเด็จเจ้าพระยาค่ะ
สมเด็จพระเจ้าพระยานะครับคุณจะเจอร้าน Mah moji แล้วมาแล้วคุณไม่ผิดหวังแน่นอน
โอเคแนนไม่โกรธแล้วที่พี่เสิร์ชหนีไปไต้หวันเพราะแนนว่าอาหารที่นี่อร่อยกว่าแน่ๆเลยนะคะเอาวันนี้ขอบคุณน้องแนนนะคะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่กลับไป Taiwan ต่อนะเพราะว่าพี่มีโปรแกรมไปเที่ยวไทเป101
อ่ะไปไปไป
จริง
ไปบายบายให้แนนนั่งกินกับน้องแนนนะ
ต้องบอกว่าวันนี้เรามาจบที่ไฮไลท์ของไทเปไต้หวันก็คือตึกไทเป101 ซึ่งใช่
ครับผม นั่นเอง เห็นอยู่ครึ่งเดียว นะฮะแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็มีสปิริตนะ
<laughs> จริงๆอ่ะ ถูกต้องใครมาไต้หวันนะหนึ่งไฮไลท์หลักที่ต้องมาก็คือมาชมความอลังการที่เขาเคยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะ
ครับ ตึก301
101
ครับผมเพราะอะไรทำไมถึง101
ปี 2547 หรือว่าเมื่อ 18 ปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยครองอันดับหนึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกใช่
ของโลกใช่ไหม ครับคืออันนี้กับซันมูเล็กเนี่ยคือต่อให้มาน้อยขนาดไหนอ่ะต้องไปเนาะ
ครับ ครับ ต้องเช็คอิน
คือถือว่าไม่ถึงถ้าเกิดไม่มา
ถูกต้อง
คือตอนนี้เอาง่ายๆไต้หวันเที่ยวได้แล้วไม่ต้องตรวจอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากคือคุณมีพาสปอร์ตเล่มเดียว
ครับ
จบมาถึงปุ๊บต้องตรวจ ATK แยงเองแล้วก็ตรวจไทยกับพาสปอร์ต
แล้วก็ส่งให้กับไกด์
เพราะนั้นเนี่ยไต้หวันญี่ปุ่นเวียดนาม
ครับ
จอร์เจียไม่ฉีดสักเข็มก็ไปเที่ยวได้
ตอนนี้เราจะได้เวลาที่ต้องขึ้นไปเช็คกระจกกันแล้วเปียกปอนมากไปเช็คกระจกกัน
ใช่ครับ ไม่ใช่หรอกครับเช็ดหัวก่อนแล้วกันนะ
<laughs> โอเคไปแล้วโอ้ยบ๊ายบาย
ไปแล้วครับบ๊ายบาย